นะครับ อันนี้เป็น part ที่สองเนาะของ assignment operators นะครับ หลังจากที่ไฟดับนะครับ ก็กู้อินเทอร์เน็ตกลับมาได้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เรามาต่อกันครับ assignment operator นะครับ ในฟังก์ชัน assign operator นะครับ เมื่อสักครู่นี้เรารันไปแล้วได้ค่า หนึ่ง ใช่ไหมครับ ว่า i เท่ากับ ศูนย์ พอ i บวกบวกปั๊บ บวกบวกจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ แต่พอ i ลบลบเนี่ย ลบลบจะมีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งนะครับ จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะทำงานจากบนลงล่างนะครับ อ่า ดูเนาะ เมื่อกี้เป็นหนึ่งแล้วนะ พอผมใช้ i ลบลบปั๊บเนี่ย i ที่มีค่าเป็นหนึ่งเดิมจากตัวนี้นะครับ จะมีค่าเป็นอะไร มันถูกลบด้วยลบหนึ่งนะ ปึ๊บ จากหนึ่งกลายเป็นศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นอนุมานได้ว่า i บวกบวกเท่ากับบวกหนึ่ง i ลบลบก็เท่ากับลบหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้ใน for loop เนาะ อันนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องเข้าใจนะครับ โอเค ขออนุญาตคอมเมนต์ไว้เนาะ คอมเมนต์ไว้เพื่อที่จะใช้ในตัว for loop ด้านล่างนะครับ โอเคครับ assignment operator ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่แค่การใส่ค่า การลบค่าอะไรอย่างเดียวนะครับ การเอาใส่ตัวแปรมันไม่ไม่ได้จบแค่นั้นนะครับ อ่ะสมมุติว่าผมจะให้ท่านดูว่าการใส่ค่ามันจะมีการไม่ใช่ว่าการเอาใส่จากซ้ายจากขวาไปซ้ายอย่างเดียวนะครับ มันมีการเอาใส่จากขวาไปซ้ายโดยการเพิ่มค่าขึ้นได้ด้วย โดยการทำงานพร้อมควบคู่กับการใช้ for statement นะครับนะเราเรียก for statement ก็คือการ loop loop ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ แต่ที่ว่าจะให้รู้ก่อนว่าตัวแรกเนี่ยก็คือบวกเท่ากับ บวกเท่ากับนะครับ หมายความว่าเราจะบวกค่ามันเข้าไปก่อน แล้วค่อยใส่ค่านะครับ บวกแล้วค่อยเอาค่าเข้าไปใส่ อย่างเช่นบวกแล้วค่อยเอาค่าเข้าไปใส่นะครับ ถ้าเป็นลบก็คือเอาลบแล้วค่อยเอาค่าเข้าไปใส่นะครับ ถ้าเป็นคูณก็จะคูณก่อนแล้วค่อยเอาค่าเข้าไปใส่ ถ้าเป็นหารก็จะหารตัวเลขก่อนแล้วเอาค่าเข้าไปใส่นะครับ ถ้าเป็น mod modulator นะครับ หรือหารเอาเศษก็ก็จะหารเอาเศษก่อนแล้วค่อยเอาค่าเข้าไปใส่ จะทำงานแบบนี้นะครับ หรือเป็นการยกกำลังนะครับ เราก็ จะคำนวณยกกำลังเรียบร้อยก่อนแล้วจึงใส่เข้าไปในตัวแปรนะครับ แล้วเราก็เอาตัวแปรเนี้ยที่บวกลบคูณหารได้เนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยเอาไปใช้นะครับสมมติว่าผมมีตัวแปร property อยู่ สี่ ตัวก็คือ x y z เนาะ x y z แล้วก็ w นะครับ ผมกำหนดให้ x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ก็คือผมเอา หนึ่ง ยัดใส่เข้าไปใน x ก่อน แล้วเอา ห้าสิบ ยัดใส่เข้าไปใน y เนาะเอา ห้า ยัดเข้าไปใน z เอา หนึ่งร้อย ยัดเข้าไปในตัว property w นะครับ ทีนี้ผมก็ for loop ขึ้นมานะครับ for loop ทำงานยังไงอ่ะผมอธิบายสั้นๆเนาะ for loop คือการที่เราเอาสร้างตัวแปร i ขึ้นมา แล้วกำหนดให้ i เนี่ยมีค่าเริ่มที่หนึ่งนะครับ i มีค่าเริ่มที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าเงื่อนไขที่สองก็คือมันจะเป็นมันจะเป็นเงื่อนไขนะครับ หรือเรียกว่า condition นั่นเอง condition ที่หนึ่งก็คือกำหนดให้ i เท่ากับหนึ่งก็คือให้ i เริ่มต้นที่หนึ่งนั่นเองจำเนาะท่านท่านต้องจำเนาะจำให้ดีนะ i เริ่มต้นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะนับที่หนึ่งนะครับ i น้อยกว่าห้าอ่าก็คืออันนี้คือ condition ที่สองก็คือเงื่อนไขที่สองคือ นอกจากเริ่มต้นที่หนึ่งแล้วเนี่ย i เงื่อนไขที่สองเนี่ยมีค่าน้อยกว่าห้ามีค่าน้อยกว่าห้าหมายความว่า ต้องได้ค่าอะไรครับ ตั้งแต่ค่าสี่ลงมา สี่ สาม สอง จนมาถึงหนึ่งที่เป็นค่าเริ่มต้น ไม่ใช่ห้านะครับ ไม่ใช่ห้านะ เพราะ i น้อยกว่าห้าก็ต้องเป็นตั้งแต่อะไรที่น้อยกว่าห้าบ้างก็มี สี่ สาม สอง แล้วก็หนึ่งเป็นที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แล้ว condition ที่สามก็คือเราบอกว่าให้ i เนี่ยบวกบวก ก็คือ i ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับหนึ่งแล้วเงื่อนไขก็คือให้ทำจาก สี่ สาม สอง หนึ่ง โดยที่ i เนี่ยเพิ่มค่าเข้าไปทีละหนึ่งสรุปก็หมายความว่าข้อความหรือ statement ทั้งชุดนี้ทำงานยังไงก็คือ i เริ่มที่หนึ่งเริ่มที่หนึ่งเสร็จปั๊บนะครับ ก็จะไปเริ่มเป็นสองไปเริ่มเป็นสามเขาจะบวกไปเรื่อยๆนะครับ บวกหนึ่งไปเรื่อยๆ for คือการวน loop นะครับ ก็จะ loop ไปเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ นี่คือยังไม่หลุด แต่พอถึงห้าปั๊บ i บอกว่า i จะต้องน้อยกว่าห้า เพราะฉะนั้นพอถึงสี่ปั๊บ loop นี้จะหลุดทันทีนะครับ จะทำงานเพียงแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะฉะนั้น อธิบายอย่างนี้เนาะเข้าใจนะครับ ถ้ายังไงก็ ครูอันก็พยายามจะอธิบายให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูกันครับ ถ้าเป็น property x นะครับเราเราประกาศแล้วเนาะเราก็เอา x มาใช้เลย x บวกเท่ากับ i จำได้ไหมครับอ่ะเราลอง log มาดูก่อน x บวกเท่ากับ i นั่นหมายความว่าเอา x บวกกับ i ก่อน แล้วยัดใส่เข้าไปใน x ไม่งงนะ ไม่งงนะ ถ้างงเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ จะมีอธิบายเพิ่มเติม ก็คือหมายความว่า i เนี่ย เราวนลูป i ใช่ไหมครับ i ก็จะมีค่าตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม ก็คือ i จะบวก ก็คือ หนึ่ง บวก x เท่ากับ x ใส่ x เข้าไป สอง บวก x ก็ใส่ x เข้าไป สาม บวก x ก็ใส่ x เข้าไป สี่ บวก x ก็ใส่ x เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นการทำงาน สี่ ครั้ง แต่เวลาที่มันทำงานเนี่ย มันจะทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะครบลูปนะครับ แล้วมันจะได้ค่าสุดท้าย ได้ค่าสุดท้ายยังไงอ่ะผมจะทำให้ท่านดูนะครับ เราจะเรียกใช้เนาะฟังก์ชัน assign operator นะครับ แล้ว log x ขึ้นมาดูครับ เนี่ยครับ x จะมีค่าเท่ากับ สอง สี่ เจ็ด สิบเอ็ด ทำไมถึงได้แบบนี้ ที่ได้แบบนี้เพราะว่าถ้ามาดูครับ เราวนลูป i รอบที่ หนึ่ง มันจะวนได้ สี่ รอบอย่างเหมือนที่ครูอั๋นอธิบายนะครับ ก็คือ x เนี่ย เดิม x มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ x เริ่มต้นมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะอ่าในใน property นะ เราเริ่มต้นให้ให้ค่าเท่ากับ หนึ่ง ทีนี้ i เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งเอา i มาบวกกับ x i เนี่ยรอบที่ หนึ่ง i จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งบวก หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับ สอง พอมีค่าเท่ากับ สอง ปั๊บเนี่ย ก็จะถูกยัดใส่เข้าไปในตัวแปร ก็คือใน property จาก หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สอง นะครับ แล้ว x ก็จะในวนวนในรอบที่สองเนี่ย x จะ x เนี่ยจะไม่มีค่าเท่ากับ หนึ่ง แล้วนะ จะมีค่าเท่ากับ สอง ตัวที่เราบวกในครั้งแรกแล้ว เนี่ยเท่ากับ สอง ตัวนี้ เพราะฉะนั้นพอมาถึงรอบ สอง i จะมีค่าเท่ากับ สอง ก็จะกลายเป็นอะไรครับ สอง บวก สอง i ตัว x เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ สี่ แล้วเอา สี่เนี่ยยัดเข้าไปในตัว x จำได้เนาะว่าเราจะทำเราจะทำด้านขวาก่อนแล้วก็ยัดใส่จนครบรอบมันนะครับ ทีนี้พอ x มีค่าเท่ากับสี่เห็นไหมครับ รอบที่สาม x จะมีค่าเท่ากับสี่แล้ว พอมีค่าเท่ากับสี่ปั๊บ i ในรอบที่สาม i วนมาถึงรอบที่สามก็จะมีค่าเท่ากับสาม เพราะเราเริ่มตั้งแต่หนึ่ง สอง สามมาเนาะ เพราะฉะนั้น i มีค่าเท่ากับสามบวกกับ x ที่มีค่ายัดมาตั้งแต่ตัวแรกเท่ากับสี่ ก็จะกลายเป็น สี่บวกสามมีค่าเท่ากับเจ็ด ในรอบที่ สาม x จะมีค่าเท่ากับ เจ็ด แล้วนะครับ พอวนมาถึงรอบที่ สี่ x ที่มีค่าเดิมเท่ากับ เจ็ด ก็จะมาบวกกับ i ที่วนในรอบสุดท้ายก็จะคือมีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้น เจ็ด บวก สี่ จึงเท่ากับ สิบเอ็ด เวลาที่เราลูปขึ้นมานะครับ เรา log x เนาะ log x ตัวนี้ออกมาเนี่ย มันจะได้ อ่า มันจะได้ สี่ ค่า ครูอันเอา log มาใส่ไว้ใน for เพื่อที่จะให้ท่านจะได้เห็นนะครับ ว่าเวลาที่มันแสดง log ทั้งหมดทุกตัวเนี่ย มันเป็นมีค่าอะไรบ้าง มาดูนะครับ เมื่อกี้จริงไหม เราเรียกฟังก์ชันขึ้นมา สอง สี่ เจ็ด สิบเอ็ด เห็นไหมครับ นี่คือ log x ตัวเดียวนะครับ โอเคเนาะ การบวกเนาะ พอบวกเข้าใจปั๊บทีนี้ลบง่ายแล้วครับ อ่า ครูอัน log ลบ log ตรงการบวกไปนะครับ เราก็มาดู log ในการเอาค่า y บ้างนะครับ property y ลบเท่ากับ i อ่า มาดู property y ก่อน y มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ y มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ลอง log ดูครับ ได้ค่าอะไร อ่า log เนาะ จะได้ค่านี้ครับ ปึ๊บ สี่สิบเก้า สี่สิบเจ็ด สี่สิบสี่ แล้วก็ สี่สิบ ทำไมถึงได้แบบนี้ สาเหตุที่ได้แบบนี้เพราะว่า <coughs> เหมือนเดิมเลยครับ y เริ่มต้นที่ ห้าสิบ แล้วรอบแรก i มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราก็เอา ห้าสิบ ลบ หนึ่ง ก็จะได้ สี่สิบเก้า รอบที่ สอง y จะเท่ากับ สี่สิบ เริ่มต้นที่ สี่สิบเก้า นะครับ i เป็นรอบที่ สอง ก็คือมีค่าเท่ากับ สอง สี่สิบเก้า ลบ สอง ก็เท่ากับ เจ็ด สี่สิบเจ็ด นะครับ พอรอบที่ สาม y จะมีค่าเริ่มต้นเท่ากับ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วรอบที่ สาม i จะมีค่าเท่ากับ สาม ก็คือ สี่สิบเจ็ด ลบ สาม ก็จะได้ สี่สิบสี่ พอมาวนลูปถึงรอบที่ สี่ y จะมีค่าเริ่มต้นที่ สี่สิบสี่ นะครับ แล้ว i เป็นรอบที่ สี่ รอบสุดท้ายก็จะเอา สี่สิบสี่ ลบกับ สี่ เท่ากับ สี่สิบ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราเอา log ไปไว้ด้านนอก เอา log ไปไว้ด้านนอก ไปไว้ด้านนอกลูปนะครับ ดูนะครับจะเกิดอะไรขึ้น พรึบ พรึบ นี่ครับจะได้เท่ากับ สี่สิบ ก็คือมันจะได้ค่าสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังให้ดีนะครับ เวลาการเวลาที่เราจะเอาค่าไปใช้ หรือข้อมูลไปใช้เนี่ย เราต้องดูด้วยว่าเราเราลูปมันมาใช้หรือเปล่านะครับ หรือเราลูปแล้วแต่เราดึงข้อมูลมาผิดที่ ก็จะไม่ออกครบทุกค่า มันก็จะออกค่าสุดท้ายนะครับ เพราะว่าการทำงานของการเขียน programming เนี่ย จะทำงานจากบนลงล่างเสมอนะครับ จะทำงานจากบนลงล่างเสมอ อ่ะ โอเคเนาะ กลับที่เดิมนะครับ ตรงลบเนาะ ปึ๊บตรงนี้นะครับ อยู่ด้านล่างเนาะ อ่ะโอเค ขออนุญาตปิด log property y ไปนะครับ มาเปิด log property z บ้างก็คืออันนี้ตัวคูณเท่ากับ ก็หมายความว่า อันนี้อันนี้เป็นเป็นคูณเนาะเป็นคูณ อ่า ก็หมายความว่าก็คือเราจะเอา z คูณกับ i ก่อน รอบที่ หนึ่ง แล้วใส่เป็นในตัว z นะครับ ก็คือ z มีค่าเริ่มต้นเท่าไหร่ z มีค่าเริ่มต้น ห้า นะครับ หมายความว่าในรอบที่ หนึ่ง z จะมีค่าเท่ากับ ห้า แล้วเอามาคูณกับ i ในรอบที่ หนึ่ง ก็คือ i มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ก็คือเอา ห้า คูณ หนึ่ง ก็จะได้ ห้า พอลูปมาถึงรอบที่ สอง z ยังมีค่าเท่ากับ ห้า เพราะว่า ห้า คูณ หนึ่ง แต่พอในรอบที่ สอง ปั๊บ ห้า จะคูณกับ i ที่มีค่าในรอบที่ สอง ที่มีค่าเป็น สอง เพราะฉะนั้น ห้า คูณ สอง ก็จะเป็น สิบ นะครับ อ่ะ ทีนี้พอรอบที่ สาม z จะมีค่าเริ่มต้นเป็น สิบ นะครับ แล้ว i มีค่าเป็น สาม ก็คือวนในรอบที่ สาม ก็จะได้ สาม คูณกับ สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น z ในรอบที่ สาม จะมีค่าเท่ากับ สามสิบ พอถึงรอบที่ สี่ ตัว z จะมีค่าเริ่มต้นเท่ากับ สามสิบ เนาะ แล้ว i ในรอบที่ สี่ จะมีค่าเท่ากับ สี่ สามสิบ คูณกับ สี่ ก็คือ สาม สี่ สิบสอง แล้วใส่ ศูนย์ เข้าไปก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เรามาดูครับ ได้จริงไหม ห้าสิบ สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เปิด log property z ขึ้นมาครับ เรียกใช้ครับ ห้าสิบ สามสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ในการ log z ตัวเดียวนะครับ อันนี้เอาไปใช้ได้นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายสำหรับ property อ่าก็คือตัวการหารนะครับ property W นะครับ ก็จะเป็นการหารนะครับ หารแล้วก็หารเท่ากับเนี่ย ก็คือจะเอา W ค่าค่าเริ่มต้นของ W เนี่ย ไปหารกับ i ที่เราวนลูป for ด้านบน สี่ รอบนะครับ W เริ่มต้นที่เท่าไหร่ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ถูกยัดเข้าไปใน W ใช่ไหมครับ ที่ครูอ่านบอกแต่แรก เราก็จะเอา W มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ในรอบแรก หารกับ i ในรอบที่ หนึ่ง i ก็จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย หารด้วย หนึ่ง อะไรหารด้วย หนึ่ง ก็จะได้ตัวเดิมนะครับ ก็จะได้ค่า หนึ่งร้อย พอในรอบที่ สอง property W จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย มีค่าตั้งต้นเท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วหารด้วย i ในรอบที่ สอง i ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เพราะฉะนั้น ค่าตั้งต้นจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย แล้วหารด้วย สอง เพราะฉะนั้น W จึงมีค่าเท่ากับ ห้าสิบ นะครับ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ ในรอบที่สอง อ่ะ พอในรอบที่สามปั๊บ W จะมีค่าเริ่มต้นที่ ห้าสิบ นะครับ แล้วรอบที่สามของ I ห้าสิบ ก็จะหารด้วยสาม นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบหกจุดหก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 แปด ตัวเนี้ยนะครับ แล้วตัวที่สี่นะครับ สิบ เอ่อ I ตัวเนี้ยจะ เอ่อ ตัว ตัว ตัวที่เป็น W เนี่ยจะมีค่าไม่ใช่ สามสิบ นะครับ จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ครับ จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ นี่ครับ จะมีค่าเท่ากับตัวนี้หารกับ i ในรอบที่สี่นะครับ i ในรอบที่สี่ โอเค ไฟดับอีกแล้วนะครับ อ่ะ โอเคเนาะ แต่ไม่เป็นไร ลองบันทึกไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตครูอันหายไปแล้วเนาะ อ่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้นะครับ แน่นอนนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะต่อคลิปให้นะครับ โอเคเนาะ ขอหยุดไว้ก่อนนะครับ